ยัง อ่ะไลอันบอกว่ายังไม่ได้ยินยังไม่ได้ยินจ้า อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ให้บอกว่าไงนะ ยังไงนะแม่นะ บอกว่าออกมาได้แล้วลูก เราตั้งแต่เที่ยง โอ้ยแม่บอกออกมาได้แล้วลูก แม่มารอตั้งแต่เที่ยงนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับน้องไรอันค่ะ
โอ้ จะเป่าคาถามหา รวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้างานเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเสกคาถาลงหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกหมู่บ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหาลัย แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา โอ้ มัวเป่าคาถามหา อะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับแม่ แม่เดี๋ยวเจ็บคอนะแม่นะ ไม่เจ็บนะแม่นะ ฮะ โอ้โห ขอบคุณมากฮะ ได้ข่าวมาตั้งแต่เช้าเลยเหรอครับ มาตั้งแต่ห้างไม่เปิดเลยนะแม่นะ ไม่น่านั่งตาปือแล้ว กล่าวสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ โอ้โห วันนี้วิวสวยมากนะตรงนี้ สวยไหมแม่ โอ้โหแม่แม่สวยกว่า ขอบคุณครับคุณแม่ปากหวานจริงเชียว นะ บทเพลงต่อไปแล้วกันนะฮะ โยกๆกันสักนิดหนึ่ง นะฮะคุณแม่นะ ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณ ก่อน เดินดีๆนะ โอ้โห อะไรนะแม่ อยากเป็นเด็กโอ้โห นี่ก็หน้าเด็กกันอยู่นะ กินอาหารกันยังครับแม่ครับ ยังเลยนะ ไม่กินนะแต่ของอร่อยเพียบเลยนะแม่นะ อะไรนะแม่นะ เอารอให้หนูเลี้ยงโอ้โห จะหมดไหมนะน่าจะหมดตัวก่อนนะ นะฮะบทเพลงต่อไปแล้วกันฮะรักน้องพรนะฮะ มีใครชื่อพรไหมฮะ โอ้โหเพียบเลยนะวันนี้ โอ้ ละนะ น้องพร พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกลขอมาอาศัย อย่าได้ตัดรอน หากว่าเจ้ารับปากจะซื้อหมากซื้อพลูซื้อเนื้อซื้อหมู ไปฝากแม่พร พ่อท่านดุหรือเปล่าชอบทานเหล้าไหมเอ่ยหากชอบลูกเคยจะหิ้วไปฝากท่านสักแกลอน
ทำไมเสียงไม่ค่อยได้ยินเพราะอะไร
จะซื้อผ้า
ได้ยิน แขนบอกเสียงค่อยไม่ค่อยได้ยิน
ซื้อผ่อนซื้อชุดนอนใหม่
มันสู้ลำโพงไม่ได้
สร้อยแหวนกำไล ไปฝากน้องพร พี่จึงโทรถามก่อนพรรังเกียจหรือเปล่า อย่าให้ไปเฝ้าต้องอดข้าวนะน้องพร โอ้ ละนะ น้องพร ใจ เอ๋ยใจไม่รู้เป็นไงอยากไปแต่บ้านพรพี่อยาก ไป นอนที่บ้านของพรทุกคืนทุกคืน แม้ได้กอดเนื้ออุ่นถ้ามีบุญได้เห็น จะหอมสองแก้ม ทุกคืนทุกคืน พี่จะปรนนิบัติยอมเป็นทาสรักเจ้า ทุกค่ำทุกเช้าจะช่วยหุงข้าวผ่าฟืน พี่ทำนาก็เก่งแท้มาร้องเพลงก็เป็น อากาศเย็นๆจะร้องกล่อมพรทั้งคืน ที่นี้มาอ่อนอ่อนวอนเมตตาเถิดเจ้า สงสารเธอสาวขอนอนชมดาวสักคืน โอ้ ละนะ เออน้องพอ ขอบพระคุณมากๆฮะ โอ้โห โอ้โหไม่ยอมกันเลยทีเดียว อ๋อคุณแม่ชื่อพรเหรอฮะโอ้โหพรเพียบเลยคนนี้ อันนี้พรแท้ ครับผม นี่นะฮะคือศูนย์การค้า Terminal 21 นะฮะเพิ่งเปิดได้ไม่ถึงเดือนเลยมั้งฮะเห็นเขาบอกมานะฮะซึ่งสวยมากผมนั่งรถขึ้นมาแบบโอ้โหคือไม่ร้องเพลงแล้ววันนี้อยากนั่งดูวิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องร้องเพราะว่าทุกคนรออยู่นะ นะ อะไรนะฮะ ได้ครับ ได้เลยครับ
ระวังโดนหลอดไฟ
จำได้สิฮะคุณแม่สวยขนาดนี้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ได้เลยฮะอันนี้มั่นเหรอแม่
เอา
เอาเหรอวงนี้ได้ไหม
วงนั้นดีกว่าค่ะ และชอบประกาย
วงนี้แสบตาเลยนะ ขอบคุณครับคุณแม่
เดี๋ยวแม่ถอดให้จริงๆเลย
ขอบคุณครับ
ไม่จะแหวนพระ
อากี้พูดถึงไหนแล้วไม่รู้ หาห้างนี้นะฮะสวยไหมคุณแม่ครับ สวยนะชมตัวเองกันทำไมอะนะฮะก็คือชอบในการแต่งเนี่ยมันเหมือนมันเป็นต่างประเทศดีนะแม่นะคิดเหมือนกันนะแม่ นะต้องคิดเหมือนหนูนะ นะ ห้องน้ำก็สวยใช่เขาบอกว่าแต่ละชั้นเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะฮะก็ถ้าใครอยากรู้เป็นไงก็ต้องลองดูนะฮะนะ ลองไปดู เข้าห้องน้ำให้ถูกห้องนะฮะนะอย่าผิดนะอย่าผิดฝั่งนะฮะ จะได้ปลอดภัยกันนะ โอเคต่อไปเลยแล้วกันนะฮะรักคุณยิ่งกว่าใครแล้วกัน โอ้โห โอเค ดูท่าหน้าเจ็บคอกันแล้ว <laughs> ต่อเลยนะครับเพลงนี้ มาร้องที่นี่ที่แรกเลยนะฮะนะร้องสดที่แรกเลย มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น ขอบคุณครับ เอาอีกแล้วแม่ โอเคนะโอเคไหมใส่แมสดีๆ นิ่ง ฉันรักเธอเฝ้าเพ้อเฝ้าฝัน เธอรักฉันเฝ้าฝันเฝ้าเพ้อ ขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหม มี ID ไลน์ขอได้ไหมเออ ดวงจันทร์ไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่ว่าดวงใจพี่นี่เป็นของเธอ มันเบลอเบลอว่ารักแต่ แบบแบบว่ารักเธอ แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye หรือเดินไปจากผมให้หยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดถึงผมถ้าคุณฟังผมขอขอบเตียง ขอบตา ขอบคุณครับ ถูกแล้ว อยู่คนเดียวแล้วมันฟุ้งซ่านมีเธออยู่ข้างๆแล้วมันปรุงติง พูดไปทำไมทำนิ่งพี่พูดจริงๆไม่ก่อกลิ้งนะควันตา เวลาไม่เคยคอยใครแต่ว่าหัวใจพี่นี่ยังคอยเธอ มันเบลอเบลอว่ารักแท้ แบบว่ารักเธอ แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye หรือเดินไปจากผมให้หยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดถึงผมถ้าคุณฟังผมขอขอบเตียง ขอบตา ขอบคุณครับ ถูกแล้ว แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye หรือเดินไปจากผมให้หยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดคืนผมถ้าคุณฟังผมก็ขอเพียง ขอบตา ขอบคุณครับแค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye หรือเดินไปจากผมให้หยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดคืนผมถ้าคุณฟังผมก็ขอเพียงครับขอบตาครับขอบคุณครับ ถูกแล้ว ถ้าไม่ฟังผม ผมก็แค่บอก มาก่อนครับลาก่อน ถูกแล้ว ขอบคุณมากฮะขอบคุณครับ ขอบคุณมาก เหนือสิ่งอื่นใดตอนนี้ขออนุญาตสักครู่หนึ่งฮะคันหลังมากแม่ก่อนนะ ซ้ายไหนแม่ซ้าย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 หนู ขึ้นขึ้นนิดนึงขึ้น ขวานิดนึงขวานิดนึงโอเค
เรียกแม่เดือนหน่อย
โอเค
แม่เดือนกำลังเกาอยู่ เดี๋ยวจะได้หายคัน
ขอให้ถูกฝั่งนะแม่นะ
เอาลงค่ะ ต้องมีคนช่วยแม่เดือนสักข้าง ลำโพงมันดังค่ะมันก็เลยสู้ไม่ค่อยไหวโทรศัพท์อ่ะ พอลำโพงมันตึ้งตึ้งเสียงมันเลยค่อยอันนี้เปิดสุดเสียงแล้ว เดี๋ยวมีงบประมาณก่อน จะต้องถอยไอโฟน <laughs> หัวเว่ยไม่ผ่าน ใช้งาน
ขอบคุณมากครับ